บนโซเชียลมีการแชร์สารพัดคำเตือนห้ามดื่มน้ำทั้งดื่มน้ำเย็นเป็นพิษต่อร่างกายนำน้ำกรองมาต้มดื่มก่อให้เกิดอันตรายและการดื่มน้ำมากไปทำให้ร่างกายขาดแร่ธาตุเรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จพบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 นำน้ำกรองมาต้มดื่มก่ออันตรายจริงหรือ
การต้มน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำกรองหรือไม่กรองไม่ได้มีผลต่อสารเคมีที่อยู่ในน้ำเป็นเพียงแค่การฆ่าเชื้อโดยใช้อุณหภูมิสูงที่ทำให้น้ำสะอาดมากขึ้นปราศจากเชื้อโรคน้ำที่ออกมาจากเครื่องกรองเราถือว่าเป็นน้ำสะอาดระดับหนึ่งก็คือปริมาณสารละลายที่อยู่ในน้ำเนี่ยก็จะน้อยลงเวลาเราเอามาต้มผลกระทบที่เกิดจากสารละลายแทบจะไม่มีเพราะฉะนั้นน้ำที่ผ่านการกรองเอามาต้มก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อนะครับน้ำที่ผ่านเครื่องกรองถือว่าเป็นน้ำที่มีความสะอาดระดับหนึ่งการเอามาต้มก็เป็นการฆ่าเชื้อโดยใช้อุณหภูมิสูงทำให้น้ำสะอาดและปราศจากเชื้อโรคมากขึ้นสามารถดื่มได้ไม่เป็นอันตรายนะครับอันดับที่ 4 ดื่มน้ำมากเกินไปทำให้ขาดแร่ธาตุจริงหรือ
ก็คงจะหมายถึงโซเดียม ซึ่งเป็นไปได้จริงๆนะครับ ที่อาจจะมีค่าที่ต่ำลงมากๆ ถึงขั้นวิกฤตได้
ส่วนในโพสต์ที่มีการแชร์กันเขาบอกว่าถ้าขาดแร่ธาตุเพราะกินน้ำมากเกินไปต้องแก้ไขโดยการกินน้ำวิตามิน
อันนี้ไม่ถูกต้องอย่างยิ่งนะครับ ถ้าหากเราขาดโซเดียม เราก็ต้องได้รับโซเดียมคืนกลับไป ถ้าจะแก้ไขเนี่ย ถ้าตรงไปตรงมาก็ต้องบอกว่าก็อย่าไปดื่มน้ำมากเกินไป อันนี้ถึงจะเป็นคำสรุปที่ถูกต้อง
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อนะครับการดื่มน้ำมากเกินไปมีผลทำให้โซเดียมในร่างกายต่ำอย่างไรก็ตามทางแก้ที่ดีที่สุดก็คือการปรับปริมาณน้ำที่จะดื่มให้เหมาะสมไม่ใช่การหันไปเติมวิตามินในน้ำอย่างที่แชร์กันนะครับอันดับที่ 3 ภัยเงียบน้ำ RO เสี่ยงโรคร้ายแรงเพียบจริงหรือ
เกินกว่าเหตุไปนิดนึงนะครับ น้ำ RO โดยเฉพาะที่ขายเป็นน้ำบริโภคหรือน้ำดื่มเนี่ยไม่ได้มีอันตรายต่อสุขภาพ น้ำไม่ว่าจะกรองด้วยวิธีอะไรถ้ามีความปลอดภัย คือไม่มีโลหะหนักมากเกินไปไม่มีจุลินทรีย์ก็จะไม่ทำอันตรายต่อร่างกาย
อย่างไรก็ตามแม้น้ำ RO ยังดื่มได้แต่ก็มีความห่วงใยเพิ่มเติม
ถ้าเกิดเครื่องกรอง RO ที่เราดูแลรักษาไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นที่สะสมของเชื้อจุลินทรีย์ได้
ดังนั้นหลักสำคัญในการเลือกน้ำดื่ม
เน้นที่ความสะอาดและก็ความปลอดภัยของน้ำผลิตโดยผู้ผลิตที่เชื่อถือได้ก็จะได้น้ำที่บริสุทธิ์และสะอาดและก็มีความปลอดภัย
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อนะครับน้ำดื่มที่ผ่านการกรองโดยวิธี ReverseOsmosis หรือ RO สามารถดื่มได้ทางนี้ก็ต้องระวังเรื่องความสะอาดของเครื่องกรองหากเป็นเครื่องกรองที่ดูแลรักษาไม่ดีอาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อจุลินทรีย์ได้นะครับอันดับที่ 2 ขวดน้ำดื่มแช่แข็งมีสารอันตรายจริงหรือ
เป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับสำหรับขวดน้ำพลาสติกโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกที่เรียกว่า PET นะครับหรือว่าโพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลต
ในคลิประบุว่าจะมีสารไดออกซินออกมาปะปนกับอาหาร
ไดออกซินก็เป็นสารพิษจริงนะครับแต่ว่าเป็นสารพิษที่เดิมเนี่ยพบใน พลาสติกจำพวกที่มีคลอรีนเป็นองค์ประกอบ แต่ว่าเราจะไม่พบสารไดออกซินเนี่ยในพลาสติกจำพวกที่ไม่มีคลอรีนเป็นองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็น PET หรือว่าเป็นพวกโพลีเอทิลีนโพลีโพรพิลีน
อาจารย์แนะนำเรื่องการใช้ขวดน้ำซ้ำ
การเอาขวดพลาสติกมาใช้งานซ้ำเนี่ยนะครับมันก็เป็นการลดขยะ แต่ว่าเวลาจะมาใช้ข้อพึงระวังก็คือจะต้องทำความสะอาดให้เหมาะสมนะครับก่อนที่จะเอามาใช้อีกครั้งหนึ่ง
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อครับ หากขวดน้ำที่ใช้เป็นขวดพลาสติกจำพวก PET ซึ่งมีความปลอดภัยก็สามารถนำไปแช่เย็นได้ไม่อันตรายและไม่มีสารเคมีใดๆอย่างที่แชร์กันนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือการนำขวดมาใช้ซ้ำๆก็ควรทำความสะอาดให้ดีและตรวจสภาพขวดก่อนใช้ด้วยนะครับ และอันดับที่ 1 ดื่มน้ำเย็นเป็นพิษต่อร่างกายจริงหรือ
ยังไม่ได้มีหลักฐานแบบนั้น หลักฐานที่มีเนี่ยจะมีว่า ถ้าเกิดเรากระโดดลงไปแช่ในน้ำเย็นจัด เราเอาน้ำแข็งราดหัวตัวเอง อาจจะมีโอกาสที่ทำให้เกิดหลอดเลือดในสมองตีบหรือว่าแตกได้ แต่นั่นเนี่ยก็เกิดขึ้นเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวอยู่ก่อนแล้ว เช่นมีภาวะความดันโลหิตสูงมากๆที่ควบคุมไม่ได้ หลอดเลือดในสมองตีบเนี่ยสาเหตุมันมาจากหลายอย่าง ที่หนักๆกว่าจะเป็นพวกการกินอาหารพวกไขมันความเครียดจากการทำงาน
เขายังแชร์ว่าการดื่มน้ำเย็นทำให้ไตทำงานหนักขึ้นจริงไหมครับ
ไม่น่าจะจริง ไตไม่ได้มีบทบาทในการปรับความเย็นหรือว่าปรับอุณหภูมิของร่างกายนะ ปกติเวลาร่างกายเราได้รับความเย็นเนี่ยจะเผาผลาญสารอาหารเพื่อให้เราได้รับความร้อนมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะไปเพิ่มกิจกรรมของกล้ามเนื้อ เช่นทำให้เราตัวสั่น ทำให้ร่างกายเราเนี่ยอุ่นขึ้น
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ น้ำเย็นไม่มีอันตรายต่อร่างกาย สามารถดื่มได้ และที่แชร์กันว่าการดื่มน้ำเย็นจะทำให้ไตทำงานหนักนั้นก็ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดไม่ควรแชร์ต่อนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง 5 เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า 2,000 เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วค้นหา @sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์